ให้ตายเถอะ สถาบันสอนดาบไคเซ็น ลำดับที่ สามสิบทับสามสิบ ไม่มีเหตุผลที่จะให้ฉันอยู่อันดับสุดท้ายเพียงเพราะฉันไม่สามารถใช้สคีมาได้ พ่อจะโกรธฉันมากๆถ้าเขารู้ว่าฉันจะออกไปเที่ยวเล่น เรียน นายไม่ได้ลืมนัดใช่ไหม ห้ามลืมนะ นายต้องพาเพื่อนของนายมาด้วยโอเคไหม เอ๊ะ ใช่ ใช่แล้ว แน่นอน ชิโร่ นายกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ เทเลพอร์ต เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในแนวนอน ฟุบ ฟุบ ยะหยดน้ำสายรุ้ง ฟุบ ปืนใหญ่โฟตอน และ เลเซอร์ วัสดุนั้นจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ตาม เมื่อได้รับผลกระทบจากคลื่นกระแทก คาถาอันทรงพลังนี้จะทำลายมันได้ในที่สุด ปืนใหญ่โฟตอนมีระดับการกระทบที่แข็งแกร่งกว่า ฟู แต่ความเสียหายต่อเนื่องของเลเซอร์สามารถเกิดขึ้นได้แทบจะไม่มีสิ้นสุด ด้วยวิธีนี้เวทมนต์พิเศษของฉันก็เติบโตแข็งแกร่งมากขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ อย่างไรก็ตาม คลื่นตัดลม ฉันเรียนรู้ว่าการรู้เพียงคาถาที่มีพลังนั้นไม่ได้สำคัญทั้งหมด ฉันยังต้องก้าวไปอีกไกล เมื่อเวทมนต์ของฉันยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ฉันสามารถโจมตีคนอื่นที่ไม่ทันระวังตัวได้ และฉันสามารถใช้ฟังก์ชันอมตะเพื่อชดเชยความแม่นยำที่ขาดหายไปของฉันได้ ต่อหน้าผู้แข็งแกร่งที่แท้จริง ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย แม้ว่าผู้คนจะกำลังจะตายต่อหน้าต่อตาของฉันก็ตาม ฉันไม่มีอำนาจเลย วันหนึ่ง เมื่อคนที่สำคัญที่สุดของฉันตกอยู่ในอันตราย ฉันไม่ต้องการเป็นผู้วิเศษที่ไม่มีพลังและไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพราะอย่างนั้นฉันจึง เฮ้ ชิโรน ว่าไง อิรุกิ นิส หือ ชิโรน ฟุบ เฮ้ เอ๊ะ นั่น นั่นคืออะไร การเคลื่อนย้ายทางไกลงั้นหรอ น่าเหลือเชื่อมาก นายเคยฝึกทำมาแล้วใช่ไหม ฉันประสบความสำเร็จในการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้แสง เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ แต่มันทำให้ผมเวียนหัวมากเลย ก็ไร้ประโยชน์เพราะระยะทางการเดินทางสั้นมาก แต่ นายบอกว่ามันไร้ประโยชน์ มันไร้ประโยชน์ตรงไหนกัน แม้แต่ชั้นเรียนที่สำเร็จการศึกษา ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับคาถาการเคลื่อนไหวในมิติ และอย่างน้อยที่สุด นายทำให้พวกเขาประหลาดใจแน่ ฉันมีบางอย่างที่จะทำให้นายประหลาดใจเหมือนกัน นายไม่เคยเห็นเวทมนต์พลาสมามาก่อนใช่ไหม ฉันจะแสดงให้นายดู ยังไงก็ตาม นายกำลังจะจมอยู่กับความหลงตัวเองในสนามฝึกซ้อมที่ว่างเปล่าแห่งนี้ใช่ไหม นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันทำ หนทางการฝึกฝนของฉันยังอีกยาวไกล ฉันแค่ ไม่เป็นไร เลเซอร์มหัศจรรย์ของนายที่ใช้แสงสีเดี่ยวเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากแล้ว โดยปกติต้องฝึกฝนจิตใจล้วนๆเป็นเวลาสิบปีจึงจะสามารถทำได้ แต่นายทำมันได้ทันทีด้วยการนำหลักการเบื้องหลังของปืนใหญ่โฟตอนมาใช้กับมัน ฉะนั้นนายก็ภูมิใจกับมันได้ นายคือคนที่เติบโตมากที่สุดในช่วงภาคเรียนที่ผ่านมา ใช่แล้ว ขอบคุณที่สอนพวกเราในภาคเรียนที่ผ่านมาครับ ฮ่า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 ใครจะคิดล่ะว่าคนที่ก่อปัญหาใหญ่ที่สุดในโรงเรียนของเราจะมาทักทายพวกเราแบบนี้ อย่าลืมสิ่งที่พวกนายเรียนในช่วงเวลาที่ผ่านมาและเล่นอย่างพอดี เรื่องนั้นมันแน่อยู่แล้ว สิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่สุดคือการที่มนุษยชาติอย่างอิรุกิสามารถเลื่อนชั้นได้นี่แหละ ฮ่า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  คุณเอเทลล่า คุณแท็กมีอะไรคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงพัก หากคุณมีเวลาเราไปทานอาหารเย็นด้วยกันไหม ว่าไงนะ ฉันขอโทษนะ แต่ฉันยังมีธุระอื่นอยู่นะ คุณแข็งแกร่งมาก จะเป็นการดีหากฉันสามารถเข้าร่วมการฝึกฝนอบรมได้ โอ้ นายจะเข้าร่วมวงด้วยใช่ไหม แท็ก นายจะสูญเสียความนิยมในหมู่ผู้หญิง หากนายโกนหัวนะ เส้นผมก็มีความสำคัญ แต่ไม่ใช่เรื่องความรัก ถึงแม้ว่าคุณจะไม่รู้ก็ตามว่าคุณไม่ได้ตกหลุมรักคุณเซียน่า คุณไม่เคยเดทกับใครเลยใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ จริงหรอ ไม่มีทาง ฉันขอโทษนะ แต่ว่า ตอนนี้ฉันกำลังเดทกับบางคนอยู่ เฮ้ แบบนี้ก็ได้หรอ ไม่มีทาง แล้วอามินล่ะ คุณเก่งเรื่องการเล่าเรื่องตลกมากเลยนะ คุณบอกชื่อของเขาให้เราฟังหน่อยสิ ฉันกำลังออกเดท กับเวทมนต์ หือ เอ๊ะ เข้าใจแล้ว พวกเธอมาทำอะไรที่นี่กัน อาจารย์ใหญ่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ฮึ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 ฉันยังเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่หรือเปล่าเนี่ย ภาคเรียนน่าจะมีอาจารย์ใหญ่ชั่วคราว มาโปรดปฏิบัติต่อเขาอย่างดี เหมือนที่ปฏิบัติกับฉันด้วยนะ ถึงเวลากลับบ้าน มันน่าตกใจมาก ไม่นะ ฉันไม่ต้องการอาจารย์ใหญ่คนอื่น ชิโรน ก่อนที่นายจะไปช่วยสละเวลาสักหน่อยได้ไหม เอ๊ะ แน่นอนครับ เราจะรออยู่ข้างนอกนะ ดังนั้นมาที่ทางเข้าได้เลย โอเค เข้าใจแล้ว นายตั้งใจจะสืบสวนใช่ไหม เกี่ยวกับมิโร่ ตามคาด อาจารย์ใหญ่รู้ก่อนแล้ว ฉันดูแลเด็กๆมาสี่สิบปีแล้ว ฉันบอกได้แค่เพียงมองดูตาของนายฉันก็รู้แล้ว ผมขอโทษนะครับ แต่ผมลองไปสืบซากปรักผักพังของเคอร์โก้ดูสิ เอ๊ะ หากนายลองจากตรงนั้น นายจะได้แนวคิดคร่าวๆ โลกที่มิโรอาศัยอยู่นั้นเป็นอย่างไร เคอร์โก้ ซากปรักผักพัง นั่นมัน เรียน นายจำได้ใช่ไหมว่าเราจะไปทางไหนน่ะ แน่นอน ฉันจำได้ เธอคิดว่าไงล่ะ เรียน ไอ้โง่ เออ แล้วอยู่ไหนล่ะ เกาะแกลเลียน เฮ้ ทางขวา เลเซอร์ คุณสมบัติ เวทแสง ประเภทโฟตอน ประเภท มุ่งเน้นทางจิตใจอย่างกระตือรือร้น พลังงานภายในโฟตอนจะถูกขยายและโฟกัส จากนั้นจึงถูกยิงออกมาเป็นลำแสง โดยปกติแล้วแสงจะประกอบด้วยความยาวคลื่นต่างๆมากมาย แต่เลเซอร์จะรวมตัวความยาวคลื่นเหล่านี้ให้เป็นหนึ่งเดียว แล้วยิงแสงออกมาเป็นลำแสงบางๆที่ไม่แพร่กระจาย การเคลื่อนไหวเชิงพื้นที่ คุณสมบัติ เวทแสงประเภทโฟตอน ประเภทพาสซีฟ คาถาระดับสูงที่บิดเบือนเวลาอวกาศเพื่อเดินทางข้ามระยะทางไกลโดยไม่สนใจอุปสรรค เวทมนต์นี้ต้องการความเข้าใจอย่างเพียงพอเกี่ยวกับความเร็วใกล้แสงจึงใช้งานได้ และการคำนวณตำแหน่งเริ่มต้นและจุดหมายปลายทางอย่างแม่นยำเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากระยะทางเดินทางมีจำกัดภายในเขตวิญญาณการเคลื่อนไหวเชิงพื้นที่จะต้องถูกใช้งานหลายครั้งติดต่อกัน เพื่อให้สามารถเดินทางในระยะทางไกลได้ การเคลื่อนไหวโดยขาดความเข้าใจเพียงพอเกี่ยวกับพื้นที่โดยรอบนั้นมีความเสี่ยง และจึงไม่สามารถนำไปใช้ในการต่อสู้ได้ในทางปฏิบัติ เมื่อใช้การเคลื่อนไหวเชิงพื้นที่ ผู้ใช้จะรู้สึกราวกับว่าตนเองได้เดินทางจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดหมายปลายทางในทันที อาเรียนชิโรน เวทมนต์ Active Magic การยิงโฟตอน โฟตอนแคนนอน แสงสว่าง เลเซอร์ คลื่นตัดลม เวทมนต์แบบพาสซีฟ การเคลื่อนย้ายทางไกล การเคลื่อนไหวพิเศษ บิน